ทำสมาธิอะไรทำนองเนี่ย แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ทำเอาไว้เวลาตกหนักๆมันเวลาตกมันเหมือนลูดเสาเลย ลูดเสานะเพราะมันไม่ได้ปฏิบัติอ่ะ อ้าวใครจะถามอะไรก็จัดของขวัญเข้ามาแล้วก็ถามได้ดูได้คนละหนึ่งคำถามนะครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ เหมือนกับคนถามว่าแล้วฌานมันมีอารมณ์เป็นยังไง มันพูดง่ายๆนะมันไม่สามารถอธิบายได้โดยตรงแต่มันเป็นความรู้สึกทางจิตใจ มีคนถามว่าแล้วมันสามารถมองเห็นได้ไหมมันรู้เห็นได้แต่เป็นปัจจัตตังไงเพราะว่าคนที่ปฏิบัติหรือสวดมนต์หรือทำสมาธิเท่านั้นถึงจะเข้าใจจุดนี้ได้ ถ้าไม่ใช่คนสวดมนต์หรือไม่ใช่คนทำสมาธิอ่ะจะไม่เข้าใจในจุดนี้ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า ฌานหรือชินเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ปฏิบัติอยู่เสมอคือพอเราแบบว่างเมื่อไหร่เนี่ยจิตมันจะเข้าสู่สมาธิปุ๊บจิตว่างเมื่อไหร่จิตจะเข้าสู่สมาธิปุ๊บอย่างนั้นอ่ะจนจิตมันมีความรู้สึกชินกับตัวสมาธิทำให้เกิดอารมณ์เขาเรียกว่าอารมณ์ฌานหรือชินนะเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวถามว่าแบบเวลาว่างปุ๊บก็ทำได้ปั๊บอะไรทำนองเนี้ยนะนี่รายการดูดวงนะครับนะถ้าจะดูดวงก็ถามกันได้คนละหนึ่งคำถามนะครับเหมือนเดิมนะครับนะ อย่างที่เล่าอ่ะว่าผมเอาอะไรมาเล่าก็เล่าจากสิ่งที่เรียกว่าอ่านจากหนังสือแล้วก็การปฏิบัติจริงแต่ว่าคนที่จะปฏิบัติได้จิตมันจะต้องโน้มเข้าไปในตัวสมาธิบ่อยๆโน้มเข้าไปในตัวสมาธิคือต้องเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ทำสมาธิมาแต่เดิมเขาเรียกว่าพวกบารมีแก่กล้าและพวกบารมีเต็มชนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้าคนไม่ปฏิบัติไม่สวดมนต์ไม่ทำสมาธิเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีจิตอย่างรู้ มีคนโทรมาถามผมเรื่องจิตอย่างรู้ผมบอกว่าถ้าคุณไม่เคยเข้าเรียนห้องกรรมฐานแค่ขึ้นรูปยังไม่เคยแล้วมันจะไปทำได้ยังไง เพราะว่าการที่เราเข้าห้องกรรมฐานเนี่ยเรากำลังเริ่มกำหนดจิตไงกำลังเริ่มฝึกเหมือนเด็กหัดเดินน่ะถ้าเด็กหัดเดินใช่ป่ะก็จะต้องมีพ่อมีแม่คอยจูงใช่ไหมเราก็มีครูกรรมฐานคอยจูงเราอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ฝึกเองอ่ะเราก็จะเสียดายเองอ่ะพูดตามจริงนะ มีคนถามว่าไอ้กรรมฐานเนี่ยมันสำคัญตอนไหนมันสำคัญตอนที่เรากำลังจะขาดใจหรือสิ้นใจแหละตัวนั้นเป็นตัวตัดสิน นะบาปอกุศลกรรมเก่าๆอย่าไปคิดนะกรรมต่างๆที่ทำมาอย่าไปคิดนะมีกฎ5อย่างสำหรับอารมณ์พระโสดาบันนะคือเคารพพระรัตนตรัยทั้งต่อหน้ารับหลัง2ปฏิเสธการเกิดทุกชนิด3รักพระนิพพานเป็นอารมณ์4มีศีลอันบริสุทธิ์อยู่เสมอๆนะเพราะฉะนั้นอ่ะถึงได้บอกว่าเวลาเราจะเข้าสมาธิเนี่ยมันต้องมีจิตโหยโหยเนี่ยคือต้องทำอยู่เป็นประจำ แล้วฝึกก็คือมีจิตเหมือนกับว่ามองเห็นความทุกข์ในโลกทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะโดนเข็มฉีดยาโดนมีดหมอเนี่ยหมอผ่าตัดเราอะไรเงี้ยหรือว่าความเจ็บปวดป่วยไข้ไม่สบายบ่อยๆ ถ้าเรากำหนดอยู่บ่อยๆเราจะเข้าใจเองแต่ถ้าเราไม่กำหนดเลยมันจะไม่เข้าใจนะความทุกข์ทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นจากสภาวะกรรมอดีตที่เราทำมาทั้งหมดนะ